เอาโทรศัพท์จะจะผุดลงคลิปไอ้โอ้เอามาแล้วบ่
ยัง
ก็
โทษโทษโทษ
ล่าสุดก็มีการย้าย
ง่ายมาจะใส่แอร์
เข้าแอร์ตอน
ฮะ
เข้าแอร์ตอนสาม
เห็นเห็นลุงเชื่อมหัวเราะ อืม
เอาตัวนั้นได้ออกมาสิ
ฮะ
เอาตัวนั้นได้ออกมา
เราเครื่องแล้วบ่เนี่ย
เครื่องกับมาพี่เด้อ
เอามาพี่อ่ะ โอ้หันไปทั้งหมดดิบ่เนี่ย
เปิดร้านกาแฟนะมานะ
แม่น
มันสิบ่ใหญ่กระจกอีกดิ
แล้วก็
สิบ่ใหญ่กระจกอีกดิ
ไงเมื่อคืนเขาตก
เอาเข้ากับไปเจาะพี่ดิ
กลัวฝน
ลุงจะย้ายแอร์นะมาตรงนี้
ลุงจะย้ายแอร์
ข้าวห่อนี่ตั้งฟังคุณเด้
เออในการในการเนี่ย
ก็มันเป็นที่ ปู่แล้วไง
ตั้งได้ตั้ง
บ่แม่นบ่พูดถึงว่าเครื่องกาแฟซั่นดอกวะ
ความเย็นมันไปไปอยู่แล้ว
โอ้
ไปหาอยู่แล้ว
ถึงอยู่บ่
ปัดข้างหน้าอะไรไงนั่นน่ะ
เออ
มีปัดซ้ายปัดขวาได้อยู่ความเย็นก็ไปอยู่ดี
ทีวีได้สิเย็นกว่าเนี่ย
ทีวีแล้ว
ในการ
เขาหมอกเลยบัดนี้
เดี๋ยวว่าทีวีจ่าเอ็มก็เย็นเหมือนกัน
เออ อันนี้ไว้ต้อนรับลูกค้าบ่ให้เพิ่นเย็นๆบ่
แมน ลูกค้าเข้ามาบอกร้อน
แล้วแล้วคนนี้อยู่แผนกอะไร
ที่เราจะไปสู้ร้อน
คนคนนี้มาทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเนาะคนเสื้อชมพูเนี่ยนะ ไหน
เอาหมูมา
มีน้อย
โอ้ยไอ้มาคนกินเจอมโหอันนี้
กินอะไร
แล้ว
โอ
หอมไหม้หอมมือไหมอันนี้มาให้กำลังใจ
ย ใช่หรือเปล่า
ลูกค้าที่บอกว่าร้อนคือใครรู้ไหม
ใคร
มาป่วน
อะไรคะ
เชฟยัน
หรือเปล่า
โอ
เชฟยัน
เอาแล้ว
้ยใช่แล้ว
ฝากถึงเชฟยัน
ฝากถึงเชฟยันคลิปนี้
ฝากถึงเชฟยันนะครับผม
เชฟจันคือคนที่ผมว่าไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็น
ทำไมของเรามันมืดแท้
อันนี้นะครับผมเชฟยันนะครับนะเชฟยันต้องรับผิดชอบในการขนย้ายครั้งนี้นะครับผมเพราะว่า
ได้แล้วก็เชฟยันบอกว่า
ทำ
การย้าย
เอ่อเชฟยันบอกว่าร้อนก็เลยต้องย้ายนะครับผม
ร้อน ต้องย้ายอ่ะ
ไม่ลูกค้าจะนั่งแนวนี้มันจะเย็นเจี๊ยบเลยนะ
อืม
เออ
แนวแอชิดนั่งอยู่ไหน
มารอบนี้นะหิมะหิ
โอ
มารอบนี้หิมะจับ้เลยแน่นอนครับผม
ยน้องพี่น้อง อ่าดูแอดคิดครับพี่น้องเลย
ทีวีท้าโมมา
คอยนั่งคุ้มงานไหม
เหรอเออเออเออแอดคิดคุมงานอยู่ตอนนี้
เออ
ดูลุงช่างใจคิด
อ่าลูกคิดนั่งตรงนี้เด้อลูกคิด
เธอเบิ่งได้บัดนี้เพิ่นย้ายแอร์มาทางนี้บัดนี้ เจ้าฮู้บ่ว่าจุดประสงค์เพิ่นย้ายแอร์มาทางนี้ เพิ่นสิลื้อนี่ออกนี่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 
ไม่บอก
เออลื้อ
โครงการอยู่เห็นเว่าอยู่นะ
เพราะว่าเพราะว่าด้านหน้าของเราเป็นลานองค์ปู่แล้วเราก็ต้องเปิดคือกำแพงมันต้องไปอยู่ตรงโน้นแล้วไง กำแพงนี้อาจจะไปกั้นตรงนี้ก็ได้เนี่ยกั้นตรงนี้เพื่อแบบอ่าตรงไอ้ร้านพี่เหน่งไอ้บ้านเนี่ยตรงเนี้ยไอ้นาคาบุรีเนี่ย
หน้าเนี่ย
คือจะได้เป็นพื้นที่อาจจะเป็นช็อปเป็นที่ขายเอ่อของที่ระลึก เออ นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยมันต้องเปิดโล่ง ตรงนี้อาจจะอนาคตต่อไปอาจจะมีอ่างน้ำ อ่างน้ำ น้ำพุ น้ำตก เดี๋ยวแต่ คือบริเวณตรงนี้ก็คือต่อไปเราจะ คือเรามีพื้นที่เยอะแล้ว ต่อไปตรงด้านหน้านี่ก็คือให้คนมาไหว้ด้านหน้า แขกไปไทยมาเพิ่นสิได้มาไหว้ข้างหน้าเออ
สะดวกขึ้นเนาะอืม
คือตรงนี้เพิ่นก็สิลื้อเพิ่นมีโครงการให้เพิ่นย้าย
จุดไว้น่าน่าจะ
มานี่เออ
ข้างก็ได้หน้าก็ได้เนาะ
อืมอืม
จุดไว้
ขึ้นไหว้ อ่า ไหว้เราอาจแบบงานใหญ่ๆ
อืม
งานใหญ่ๆอาจมาลำข้างหน้า แบบงานแบบทั่วๆไปแล้วก็ด้านข้าง อืม เพราะว่าแบบ ลำโพงมันอยู่โดม นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดไปของเพิ่นแล้วบ่บ่แม่นๆเฮ็ดไปเบิดมื้อแล้วนะ
อยากให้ปูพ่นน้ำบ่ไปเปิดว่าวน้ำไหม
เปิดเจ้าต่อน้ำแล้วบ่
โอ้ยต่อสามวันเลยให้มาไปเบิ่งนี่ล่ะ
ต่อถาวรแล้วบ่เอ้ย ปูพ่นน้ำ เออปูพ่นน้ำเมื่อกี้ค่อยข้ามฟากไป โอ้เพิ่นต่อไว้แล้วตัวนี้ โอ้แผงเดี๋ยวเดี๋ยวแผงแผงอันนี้ถือกล่มบ่อนแตกเบิดแล้วบ่บาดนี่ แผงโซลาร์เซลล์บ่นี่ อ่าครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดเส้น
ครับ
แล้วก็ ทั้งผนังที่ตัวนี้ก็ได้เนาะ
ครับได้ได้ได้
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวฝั่งก็ได้ที่ว่า
ได้ได้ ครับได้ได้ได้
ตำแหน่งค่อยมันจะอยู่นี่ละ
อ่า
เห็นบ่
ครับ
เอาไปอยู่เล่นอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าที่ตรงเคาน์เตอร์ตรงที่อยู่ ไอ้เล็กว่าไอ้ความเย็นตัวนั้นน่ะช่องลมตัวนี้ให้อยู่ตรงกลางนะ มาที่เคาน์เตอร์ที่ชิดพอดี
อืม
เพราะว่า เอฟ ซี มาเวลาเพื่อนลูกค้ามา
คือคนมาสั่งบัดนี้เพิ่นสิเปิดแอร์ให้คนสั่งตะกี้เปิดแอร์ให้อัน
พนักงาน
พนักงาน บัดนี้เปิดแอร์ให้ลูกค้าบัดนี้
ครับผมได้ได้
เขาได้ทุนน่ะเด้
ได้
เขาเริ่มได้ทุนมาแล้วเด้
เริ่มได้ทุน
ได้ทุนง่ายได้ทุนง่าย
ได้ทุนง่ายมากเลยเนี่ย เพิ่นสิไล่น้ำยาเก็บน้ำยาไว้ก่อนนะครับผม เก็บน้ำยาไว้ก่อน น้ำยาต้องเก็บไว้น้ำยามันอยู่นี่บ่ ผมเพิ่งหูนะเนี่ย ย้ายพร้อมล้างพร้อม โอ้โอ้ <laughs> เกือบปิดบ่ทัน อืมน้ำยาแอร์ต้องมาเก็บดูดดูดมาเก็บไว้นี่บ่
เพิ่งรู้นะนี่
แมน <laughs> เพิ่งหู้นี่ล่ะ โอ้เพิ่งหู้ว่าน้ำยามันอยู่พี่นะตอนแรกนึกว่าน้ำยามันอยู่น้ำค่อยพุ่นนะ นึกว่าอยู่น้ำค่อยเย็นพุ่นนะ โอ้ แล้วมันมองนี่คือตากแดดตากฝนได้บ่นี่ เราตัวข้างในคือตากบ่ได้
เจ้าใจมันฮ้อนเป็นบ่
<laughs>
อืม
เราก็เลยแปลกใจนะ
แต่เขาตลอด ว่า เตรียมตัวเอา นับมา
โอ้มันใส่โทรศัพท์คุยกันบ่ได้นี่
ธรรมดา
สิซื้อสิซื้อวออยู่
อันนี้วอเนี่ยใส่ไปนั่นน่ะ โอบอเอเอโอบอเอเอนั่นน่ะ
เป๊ะ ลงมา เป๊ะสองร้อยเจ็ดสิบ ว่าฝันว่าไป กำลังเหมาะกันคุยกันซื้อบออยู่เลย
เออสื่อสื่อว่าต่อบัดเวลา
คือกับว่าได้แพงเด้วอน่ะ
เนี่ย
เออ
สองสองพันกว่าบาท
อืม
มันเป็นยานประชาชนเครื่องแดงเลยครับขอใบอนุญาตให้เขาเฮ็ดให้
สอง
ให้ร้านเขาเฮ็ดใบอนุญาตให้พร้อม วิธีสมัครเล่น
อืม